หนุ่มเกลือออกมาเปิดใจขอยุติบทบาทในส่วนของพิธีกรค่ะ ความสามารถรอบด้านค่ะคุณกิติเชี่ยววงกุล หรือที่หลายคนรู้จักในนามเกลือเป็นต่อจากบทบาทของวอกซิทคอมเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชาคริต เจี๊ยบและอู๊ดเป็นต่อโอ้โห มีชื่อเสียงกันทั้งนั้น และสำหรับเกลือเป็นต่อเองไม่เพียงแค่เก่งในเรื่องการแสดงค่ะ แต่เจ้าตัวยังเขียนบทได้อย่างดี เป็นผู้กำกับละครมากจำนวน และก็ยังเป็นเฮงเฮงเฮงบ้านนี้มีรักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยีนเด่นบางรักซอยเก้าผู้กองเจ้าเสน่ห์รวมถึงซิทคอมเรื่องเป็นต่อที่เจ้าตัวแสดงด้วยนะคะ ล่าสุดทางด้านของเกลือเป็นต่อเองประกาศปิดฉากรายการเกลือวันเดอร์หลังทำมานานสองปีโดยได้ข้อความนั้นระบุว่าการทำรายการทอล์กโชว์เนี่ยเป็นหนึ่งในความฝันของผมนะ แต่การได้มีชื่อตัวเองเป็นชื่อรายการด้วยเนี่ยคือมันเกินความฝันของผมซะอีก เต็มที่ทุกครั้งที่ทำรายการ อยากทำให้ทุกคนมีความสุขที่ได้ชมรายการนะครับ แต่แน่นอนครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา รายการเกลือวันเดอร์วันเสาร์ที่ผ่านมาจะเป็นการออกอากาศในตอนสุดท้ายครับ ขอบคุณพี่บอยที่ให้โอกาสได้ทำงานที่นี้ ขอบคุณทีมงานทุกท่านที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาโดยตลอด แขกรับเชิญทุกท่านให้เกียรติมาร่วมพูดคุย ผมจะไม่ลืมช่วงเวลาที่เราสบตา พูดคุย มันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากๆ ท้ายที่สุดขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่สนับสนุนเราครับ งานนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรายการคุณภาพที่น่าเสียดายมากๆค่ะ แต่ยังไงก็ยังคงติดตามผลงานของหนุ่มเกลือได้อย่างเสมอ หากมีความคืบหน้าทางทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ